ครับสวัสดีครับ โอ้เทเอ็นเสร็จเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ก็ผสมปูนครับพากันผสมปูนแล้วก็เท เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับผม วันนี้ก็ได้2บานครับ พรุ่งนี้อีก2พรุ่งนี้ก็ฝั่งนู้นอีก2เพราะเราไม่มีไม้ไม่มีแบบเยอะนะครับ ค่อยผสมไปค่อยทำไปครับ วันนี้ก็มีช่างมือระดับอาชีพเลยครับ มืออาชีพครับ ประสบการณ์ มา30 ปี ขับแมคโครก็ได้ช่างก่อสร้างก็ได้ เป็นทุกอย่างครับ
แบบนี้ใช่ไหม
นี้อ้าวหมดปูนพอดีป่ะ หมดปูนพอดีป่ะ
เอาไปเทตรงไหนดี
ต้องเทตรงไหนดอกเท นี่แหละ เทนู่นนะนู่นนะเอาไอ้นั่นออกแล้วก็เทอ่ะที่ก๊อกน้ำนั่นนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรานั่งพักประมาณสักชั่วโมงหนึ่งเราก็ถอดแบบออกได้เลย
จำว่านี่นะมันไม่คนกิน
เสร็จเรียบร้อย
เอาเปิดเลยบอก
เปิดผมเปิดแล้วครับ ฮะผมเปิดเรียบร้อยครับไปน้ำกาวออก เดี๋ยวผมไปใส่ตัวนี้
อันนี้ครับ
นี่นะ
นั่นแหละ ก็เอานี่ออกว่านี่นะผ้านี่นะ นี่ ปูนเหลือครับครับนี่เลย
อุ้ยทับที่ตกไม้
<laughs> ปิดน้ำด้วย ช่างเราปิดน้ำด้วย ปูนเหลือครับเหลือนิดหน่อยก็ เราเอามาเท ตรงนี้ครับ พอแล้วพอแล้วแค่นั้นแหละ เนี่ยเทตรงเนี้ยเนี่ย ครับเนี่ยตัวเนี้ยที่โล่งๆนี่นะ
ถากดินไม่ต้อง
ครับ ไม่ต้องเทเลย เทพอมันแห้งแล้วก็ปูนั่นขึ้นเข้ามาคืน แล้วก็ล้าง เทครับที่ล้างไม้ล้างมือ
เอาไว้งั้นแล้วต้องตัด
<laughs> เอาไว้งี้มันก็แข็งอยู่งี้แล้ว เครื่องมือพิเศษครับนี่ อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องมือพิเศษ <laughs> เครื่องมือพิเศษ พอแล้ว จบ แค่นี้ แล้วก็ล้างอุปกรณ์ เก็บ <laughs> เราก็ เดินไปลาก ครุลากที่ผสมปูน เอามาให้เหลานะครับล้าง ช่างชูเสร็จยัง เสร็จแล้วใช่ไหม จะเอาครุไปล้างแน่ไปเอามือกดอะไรไปเนี่ย
กดเหล็ก
โอ้เทให้หมดไปเทเนี่ย
โอ้
มันเต็มแล้วบ่
เต็มหมดแล้ว
เต็มเปี้ยเลยนะเอางานเอาไปโน่น
เอาไปโละเลย
นั่นแหละ แล้วนี่ เอา ปูนเหลือหน่อยหนึ่งครับเอามาเทปาดตรงนี้ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วล้างเก็บ นี่ ต้องล้างทุกครั้งครับ คือเสร็จตอนไหนตอนเสร็จเวลาไหนก็ล้างเวลานั้น กลับทีเดียวครับ แต่ตอนเอามาทีละอย่าง แต่กลับทีเดียว เสร็จแล้ว ปูน
ไหลบ่เปลี่ยนไปนะ
นี่สะหลายปีเลยเด็ก
สิ หลายปีก็ทางแล้วคันมันเป็นดินนั่นมันบ่มีดินเหนียวมันคือ ทำคอ
ผมอีกบ่
บ่
อ๋อจะผสมให้อาจารย์ชูก่อเลยแล้ว <laughs> ครับรับคลิปนี้ bye bye ครับ เก็บเครื่องไม้เครื่องมือล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ